ครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับมหกรรมอาหารครัวคุณต๋อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟความฟินให้เหล่าสายกินได้เช็คอิน กินส่งท้ายปีครับ 11 วันเต็มเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน ไปถึง 7 ธันวาคมนะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ชั้น G นะครับ มาครั้งนี้นะฮะ รวมร้านเด็ด 60 กว่าร้านอร่อยนะครับ ตัวจริงมืออาชีพพร้อมปรุงสด เสิร์ฟใหม่วันต่อวันนะครับ อย่างเช่นร้านหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่ บ้านฝอยทอง ทีเด็ดยำทะเลซีฟู้ด จงเจริญการทอด หมูกระด้ง เบคอนทอดน้ำปลา กระเพราปลาเยาวราชบายคุณทราย แม่เล็กแปดริ้ว หมูหวานเนื้อเค็ม ขนมสาลี่แม่จำเนียร หมูสะเต๊ะมังกรทอง บ้านปลาทูมหาชัยครับ นิชาชิฟฟ่อนศรีราชา นะครับ ชาใต้ก็มีนะครับ แล้วก็ยังมีร้านขนมไทยน่ากินอีกเพียบเลยนะครับ ข้าวหลามก็มีคุณผู้ฟัง พร้อมร้านเด็ดร้านดังอีกเยอะแยะไปหมด 60 กว่าร้าน เมนูเยอะมากและน่าทานนั้นเลยนะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นใครที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยต้องมานะครับ งานใหญ่ขนาดนี้ ครัวคุณต๋อยยกทัพมาทั้งที 11 วันเต็มๆฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ตั้งแต่ 27 พฤศจิกายนไปถึง 7 ธันวาคมเลย ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ห้ามพลาดครับ